ในนครลงกาอันยิ่งใหญ่ ก่อนจะตกเป็นของทศกัณฐ์ เมืองนี้เคยถูกปกครองโดยเทพเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ นามว่าท้าวกุเวร หรือที่ชาวไทยรู้จักกันดีในชื่อท้าวเวสสุวรรณ อ้างอิงจากมหากาพย์อินเดีย รามายณะ ระบุว่าท้าวเวสสุวรรณคือพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ผู้เคยครองลงกามาก่อน ทั้งสองเป็นบุตรของฤาษีวิศรวาสสุ ท้าวเวสสุวรรณเกิดจากนางอีลา เป็นยักษ์สายเทพ ส่วนทศกัณฐ์เกิดจากนางเกกสี อสูรโดยสายเลือด แม้เป็นพี่น้องกัน แต่เส้นทางชีวิตกลับต่างกันโดยสิ้นเชิง ท้าวเวสสุวรรณดำเนินชีวิตด้วยความรักและธรรมะ ขณะที่ทศกัณฐ์ผู้ทะเยอทะยานบำเพ็ญตบะ ตัดศีรษะบูชาพระศิวะจนได้พรแห่งความไร้เทียมทาน เมื่อได้พลัง ทศกัณฐ์ก็นำกองทัพเข้ายึดลงกา ขับไล่พี่ชายให้ลี้ภัยไปทางเหนือ นี่คือจุดแตกหัก ระหว่างเทพแห่งทรัพย์กับอสูรผู้เรืองฤทธิ์ ระหว่างผู้ปกครองด้วยศีลธรรม กับผู้ยึดอำนาจด้วยความทะเยอทะยาน แม้ท้าวเวสสุวรรณจะเสียเมือง แต่ไม่ได้พ่ายแพ้ เพราะเขาไม่เคยยึดติดในอำนาจ จึงได้กลายเป็นหนึ่งในจตุโลกบาล ผู้พิทักษ์โลกจากภูตผีปีศาจด้วยพลังแห่งศีลธรรม ส่วนทศกัณฐ์แม้จะได้เมืองและพลัง แต่กลับพ่ายแพ้ต่อตัวเอง นี่คือตำนานของสองพี่น้อง คนหนึ่งเลือกธรรมะ อีกคนหลงอำนาจจนสิ้นใจ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ อำนาจที่ไร้ศีลธรรมจะยั่งยืนได้จริงหรือ กดติดตามมีเรื่องจะเล่า เพราะตำนานที่ถูกลืมอาจสะท้อนเงาในใจเรามากกว่าที่คิด